โจรฆ่าคนนับพัน
โจรฆ่าคนนับพัน
กลายเป็นพระอรหันต์ในพริบตา
ฟังเรื่ององคุลิมาลที่คุณอาจไม่เคยรู้
บทที่ 4 องคุลิมาลชัยชนะของพระพุทธเจ้าที่มีต่อองคุลิมาลผู้เหี้ยมโหด ในดินแดนแคว้นโกศล ณ ชนบทอันห่างไกล มีชื่อหนึ่งที่ผู้คนกล่าวขวัญด้วยความหวาดกลัว นั่นคือชื่อขององคุลิมาลโจรผู้เหี้ยมโหดผู้สังหารผู้คนนับร้อย และร้อยนิ้วมือของผู้เคราะห์ร้ายเป็นพวงมาลัยคล้องคอ เพื่อให้ครบ 1,000 นิ้วตามคำสั่งของอาจารย์
ครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตรวจดูสัตว์โลก เห็นองคุลิมาลปรากฏในไขพยาน แล้วรู้ได้ว่าองคุลิมาลจะเป็นอสีติมหาสาวกองค์สุดท้ายของพระองค์เช้าวันนั้นจึงเสด็จไปโปรดองคุลิมาลขณะนั้นองคุลิมาลกำลังเงื้อดาบวิ่งไล่มารดาหมายจะตัดนิ้วมือให้ครบ 1,000 นิ้วเพราะได้มาแล้ว 999 นิ้ว
พระบรมศาสดารู้ว่าองคุลิมาลกำลังจะฆ่ามารดา จึงแสดงพระองค์ในระหว่างคนทั้งสองนั้นทำให้องคุลิมาลเบี่ยงเบนความสนใจวิ่งเข้าใส่พระพุทธองค์ทันที องคุลิมาลคิดว่านี่แหละคือเหยื่อรายสุดท้าย
องคุลิมาลคว้าดาบวิ่งไล่ตามอย่างสุดกำลังหยุดนะสมณะหยุดเดี๋ยวนี้องคุลิมาลตะโกนด้วยความกระหายเลือดแต่แปลกนักแม้ว่าพระพุทธองค์จะทรงก้าวเดินอย่างสงบไม่ได้วิ่งด้วยความเร็วใดๆเลยแต่องคุลิมาลกลับวิ่งไล่ตามไม่ทันยิ่งวิ่งเท่าไหร่ก็ยิ่งเหมือนอยู่ห่างออกไปเท่านั้นร่างกายขององคุลิมาลอ่อนล้าเหนื่อยหอบจนแทบหมดแรง
ในที่สุดองคุลิมาลก็หมดเรี่ยวแรง องคุลิมาลทรุดตัวลงและตะโกนถามด้วยความสิ้นหวัง สมณะท่านหยุดแล้วหรือยัง ข้าวิ่งตามท่านไม่ทันเลย พระพุทธองค์ทรงหันกลับมาทอดพระเนตรอย่างเมตตา แล้วทรงตอบด้วยพระสุรเสียงอันกังวานว่า
ตถาคตหยุดแล้วแต่องคุลิมาลสิที่ยังไม่หยุดคำตัดสั้นๆแต่ลึกซึ้งนี้ดุจสายฟ้าฟาดกลางใจขององคุลิมาลองคุลิมาลฉุดคิดได้ทันทีพระพุทธองค์ไม่ได้หยุดเพียงแค่การเดินแต่พระพุทธองค์หยุดแล้วจากกิเลสทั้งปวงส่วนตัวองคุลิมาลเองต่างหากที่ยังคงวิ่งวนในวังวนแห่งบาปกรรมไม่สิ้นสุด
ด้วยพุทธานุภาพและปัญญาญาณของพระพุทธองค์ องคุลิมาลผู้ที่เคยเหี้ยมโหดกลับสำนึกผิดในสิ่งที่ตนทำมาทั้งหมด ทิ้งดาบทิ้งอาวุธทั้งหมดลงกับพื้นกราบแทบพระบาทด้วยความสำนึกผิด และขอบวชเป็นพระภิกษุในพระพุทธศาสนา
ทุกคนครับนี่คือชัยชนะอันน่าอัศจรรย์พระพุทธเจ้าทรงใช้เมตตาและปัญญาในการโปรดองคุลิมาลไม่ใช้ความรุนแรงซึ่งแสดงให้เห็นว่าความเมตตาสามารถเปลี่ยนโจรผู้เหี้ยมโหดผู้จมดิ่งในความมืดมิดให้กลับมาพบแสงสว่างแห่งชีวิตได้
แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า ติดตามชมนะครับ ขอเจริญพร
ขอเจริญพ ร